งานเข้าแล้วนะครับ โอ้ยโดนอะไรเข้าไปเนาะกระปิวผิดคิวหรือเปล่า
คุณชัย
โอ้โห ตอนนี้เรามากันที่บ่อตกปลา Forest Farm and Cafe แล้วนะครับ เป็นครั้งแรกที่มานะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 นน่าจะต้องไปลงทะเบียนก่อนนะครับ มีเหยื่อตกปลาด้วยนะครับ เราใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับ โอ้ที่นี่เหยื่อตกปลาเยอะเลยนะครับ ไม่รู้จะเลือกนั่งตรงไหนดีนะครับ ตรงนี้ก็มีเหมือนศาลากลางน้ำด้วยนะครับ เพียบน้ำลึกไหมครับ น้ำบ่อ 3-4 เมตร แต่ว่ามีบึกมีอะไรด้วยนะครับ ตอนนั้นเคยดูที่เขาโปรโมท บ่อนะครับ มีบึกมีกระโห้นะ เดี๋ยวผมจะลองลงหน้าดินดูนะครับ เดี๋ยวลองตามล่าหาปลาใหญ่ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะวันนี้ แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะตกสปิวด้วยนะครับแต่วันนี้เรามากับ น้าโชติอีกแล้วนะครับ วันนี้พาน้าโชติมา ตกสปิวนะครับ วันนี้อาจจะจริงจังกันนิดนึงนะครับ ว่ายังไงต้องได้ปลากลับไปนะครับ เห็นบอกที่บอกเขาบอกว่าเพิ่งลงทับทิมด้วยนะครับ นะเราตรงไหนดีอะ
เอาตรงนู้น
ไม่เราจะไปตรงศาลาหรือไปตรงซุ้มมันจะร้อนใช่ปะ
ตรงนู้น ตรงพุ่มนู้นเหรอแล้วแต่เลย
อ๋อมันก็พอมีพุ่มไม้นะนั่งตรงแถวแถวพุ่มไม้ปะล่ะ เพราะศาลานี้ผมจะไปทางนู้นก็ได้นะไปเราข้ามกันนู้นดีกว่า ทำค่อนข้างดีเลยนะครับ ห้องน้ำห้องอะไรดูสะอาดดีเหมือนกันนะครับ บ้านเดี๋ยวเราไปตกปลากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกันตรงซุ้มกันทางนู้นดีกว่านะครับ ผมว่าดูแล้วมันดูหมายมันโอเคอยู่เหมือนกันนะบางทีมันน่ามาตีกับปลอมนะครับ อาจจะมีพวกปลาช่อนปลาอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ บ่อก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีเหมือนศาลาทานข้าวนะครับ ของเขาเนาะไฮไลท์นะ บ่อ Forest Farm นะครับ เดี๋ยวเรานั่งกันตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้พอมีร่มเงานิดนึงมีร่มเงาพอหลบแดดบ้างนะครับ เดี๋ยวเราลองมานั่งกันตรงนี้ดูดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองตกหน้าดินดูด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับเพิ่งเคยมาเหมือนกันนะครับบ่อนี้ครั้งแรกเลยนะครับ
เจอรถติดล้อ
ไม่รู้ว่าหน้าดินจะมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็เดี๋ยวจะตกสปิวด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดได้ทับทิมนะครับ จะได้เอาทับทิมไปกินนะครับ ใช้เป็นตัวแอร์เกียนะครับแอร์เกียเดมอนโปนะครับเบอร์ 4,000 นะครับตัวนี้ ใส่กับคัน8 ฟุตนะครับ มันก็จะดู match กันหน่อยนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยว มือใหม่เลยนะครับนะโชตินะ เคยพานะโชติมาตกเล่นๆกันแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะกึ่งๆจริงจังนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว
อย่างนี้ถูกป่ะอ่ะ
นะโชติเขาจะไปเขามีแผนว่าเขาจะไปตกปลาที่บ่อที่บ้านเขานะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะช่วยสอนนะโชติเขา ทำชุดสปิวหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะต่อไปนะครับตกสปิวนะก็ใส่เป็นตัว stopper ก่อนนะครับ ใส่ stopper
ถูกไหม
ทีนี้เอาตัวทุ่นเอาตัวดอกไอตัวทุ่นมาครับ
นี่
เป็นมือใหม่สปิวเลยนะครับนะ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับผมก็ตกเป็นแต่ไม้ตายนะครับวันนี้จะสอนเอานะ basic พื้นฐานง่ายๆเลยนะครับสปิวไม้ตายนะครับ ครับหลังจากที่เราใส่ตัวนี้แล้วนะครับนี่ stopper บนล่างนะครับแล้วก็ใส่เป็นในตัวทุ่นนะครับจริงๆตัวทุ่นตัวนี้ถอดได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวทุ่นหลิวสปิวแบบเสียบนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับอันนี้ ให้ทางพี่ๆนะดูกันแล้วกันนะครับมือใหม่เนาะ ต่อไปนะครับเราก็จะผูกกับตัวดวงเบ็ดนะครับ ซึ่งเราทำขอไว้แล้วนะครับ เราจะใช้เป็นของทางน้าเขาถนัดแบบนี้เราก็จะให้คณะเขาใช้แบบนี้นะครับแล้วแต่เลยนะครับ บ่อนี้น้ำน่าจะลึกนะครับเพราะว่าลูดขึ้นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ตั้งทุ่นได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับสปิวมือใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองติดตามดูกันครับว่าจะได้ตัวไหมนะครับ <laughs> มาแล้วสปิวปลานิลนะครับบ่อนี้ แต่ไม่เอานะครับตัวเล็ก ปล่อยไปครับ มาแล้วครับโดนแล้ว
โอ้เข้าปากนะครับ
ปลานิลครับ บ่อตกปลาฟอเรสท์ฟาร์มนะครับ ไซส์ได้อยู่นะครับงั้นเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ก่อนละกันนะครับ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่ครับ ได้อยู่นะตัวนี้ โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย อันนี้นะครับโอ้ไซส์นี้ไซส์โบอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้ว
โอ้ มาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มาแล้วนะครับความพยายามมาแล้ว สปิวมือใหม่นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อะไรเนี่ย ตายแล้ว
เอ้ย เกี่ยวหางนะครับโอ้โห
เกี่ยวอะไรเนี่ย ลอยจริงๆนี่ มาตอดกู
ตัวนี้เกี่ยวหางมาเลยนะครับเดี๋ยวเอาออกให้นะครับ
ตายแล้ว
เดี๋ยวนะครับโอ้เดี๋ยวขอถ่ายนิดนึงนะครับ เอาพอ
เดี๋ยวฟันตะกะ
มาจนได้นะครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ ถ้าตามหลักไม่นับนะครับเพราะว่าไม่เข้าป่านะครับวางกินข้าวกันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะครับหิวข้าวแล้ว กะเพราหมูกรอบไข่ดาวนะครับก็น่ากินอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าจานนี้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ น่าจะ50ประมาณ50-60นะครับก็ไม่แพงนะ
50 บาท 50 บาท ได้อยู่ครับ
เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนดีกว่า ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะครับที่หน้าดินก็ยังไม่โดนเลยนะ ตอนนั้นเห็นเขาโปรโมท บ่อนะครับเขาว่าเขามีบึกกระโห้นะครับแต่ว่าไม่กินนะผมใช้เป็นขนมปังธรรมดานะครับเหน็บขนมปังนะ แต่ว่าสปิวก็ได้นะครับแต่ถ้าโดนแต่ปลานิลนะ เอ๊ก็แปลกๆเหมือนกันครับหรือว่าบ่อนี้ก็จะเป็นพวกบ่อหลิวสปิวหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่า มาพักผ่อนแล้วกันนะครับนะมาตกปลา เดี๋ยวถ้าได้ปลานิลไปก็คงจะเอาไปทำกินนะครับตัวนี้นะว่าจะเอาไป ให้ทาง พี่ๆน้องๆที่ทำงานกินกันดีกว่านะครับแล้วก็วันนี้พาน้าโชติมาลองตกสปิวดูนะครับต้องลองดูนะครับมือใหม่นะครับแต่ว่าวันนี้ที่ลองดูนะครับ ผมเข้าใจว่า ถ้ามือใหม่นะอันดับแรกเลยนะครับ เรื่องแรกเลยนะที่ผมคิดว่าน่าจะสำคัญนะคือเรื่องผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการผูกเบ็ดนะครับ คือ อุปกรณ์ได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับแต่สุดท้ายเบ็ดมันผูกไม่อยู่นะครับปลาที่ได้ที่เราตกได้มันก็ไม่ได้นะครับ นี่ผมขนาดผมผูกก็ยังขาดเลยนะครับ
ขนาดคนผูกเป็นยังขาดอ่ะ
ผมว่าถ้าจะเริ่มต้นตกปลาอะไรกันจริงๆจังๆผมว่าอาจจะต้องเริ่มต้นจากการต้องลองผูกเบ็ดดูก่อนนะครับผูกเบ็ดให้อยู่ก่อนนะ แล้วอุปกรณ์หรือว่าวิธีการตกอะไรมันก็จะตามมานะครับเพราะว่าอันนี้ลองดูชุดสุดท้ายนะปรากฏว่าก็ขาดนะครับ ของน้าโชคเขาตัวแรกไปก็ขาดนะครับเพราะว่าเขาลองผูกเองนะครับของผมมัดเองก็ขาดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอลากินข้าวก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหโดนอีกแล้วนะครับ <laughs> มือสปิวจำเป็นนะครับ
ทำไมมันหมุนไม่ขึ้นวะ
ปิดเบรกครับหมุนที่ท้ายหมุนขวา
เนี่ยนะ
หมุนขวา นิดนึง หมุนขวาอีก หมุนขวาอีก
มันไม่ขึ้น มันเป็นยังไงวะทำไมมันหมุนไม่ขึ้นวะ
ไม่ลดคันลงไปก็
อ๋อ เนี่ยได้ละอ่ะ
มาแล้วนะครับแต้มที่2นะครับสปิวมือจำเป็นนะครับในที่สุดก็ทำได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าได้นะครับเพราะว่าเข้าปากเลยนะครับ
เอาปากเลย
เงียบเข้าปากเลยนะตัวนี้
Wow.
โดนอีกแล้วครับนะโชคนะครับโอ้โหสปิวนะครับ ตัวนี้น่าจะโอ้โหน่าจะไซส์โลนะครับตัวนี้ตัวใหญ่แล้วก็เข้าปากด้วยนะครับ มาแล้วนะครับแจ้งเกิดแล้วนะครับ นะโชคนะ <laughs> โอเคนะครับเอ๊ะตัวนี้เอาดีหรือเปล่านะครับ
เอาไป
เดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ งานเข้าแล้วนะครับ โอ้ยโดนอะไรเข้าไปดอสปิวผิดคิวหรือเปล่า ไหน ไปไหนแล้ว
นี่
โอ้ยเข้าต่อแล้วเปล่า
เข้าตอนะ เข้าตอออกยากเลยนะ
เดี๋ยว
น่าจะได้ปะแค่
ปล่อยสิ
พี่ชัย
โอ้ยตาย
โอ้ย
อ๋อยี่สกนี่หว่า
ยี่สก
โอ้นี่ไงรถถังนี่เนี่ยตายรู้ เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอ้โห
นี่ได้แล้ว
ถือ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ผลงานที่ประจักษ์อีกแล้วนะครับ อุ้ยโดนยี่สกเฉย โอ้โหผลงานวันนี้ โอ้โหเฮ้ <laughs> ไม่น่าจะใช่มือใหม่แล้วนะครับโอ้โหได้ยี่สกได้รถถังมาแล้วนะครับ ไซส์น่าจะมี2 โลขึ้นแล้วครับตัวนี้ แต่ว่าเราคงไม่เอานะครับตัวนี้เราคงปล่อยไปนะครับเอาน้ำมองกล้องเลยครับโอ้โหมองแต่ปลาอย่างเดียว โอเคนะครับโอ้
หน้าดินนะครับ หน้าดินหน้าดิน ปลานิลไซส์เบ้อเร่อเลย พอๆกับผมเลยนี่ พอๆกันเลย อย่างใหญ่อย่างใหญ่
โคตรใหญ่เลย
อย่างใหญ่เลย
มาแล้วครับปลานิลนะครับบ่อตกปลาฟอเรสต์ฟาร์มนะครับ โอ้โหนี่ไซส์อย่าง big ครับนี่มือผมนี่เท่านี้ ใหญ่เกิน น่าจะมีโลกว่าครับเกือบ2 โลได้นะตัวนี้นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 3:30 แล้วนะครับก็วันนี้นะครับตกที่ตกได้นะครับก็ จะได้จากปลานิลไปนะครับแล้วก็มีได้ยี่สกไปนะครับ แล้วก็วันนี้เรามาตกปลากันที่บ่อตกปลาฟอเรสต์ฟาร์มนะครับก็เนี่ยอันนี้เป็นปลาที่เราจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอากลับไปกินกันนะครับปลานิลนะครับ แล้วตอนนี้ก็ 3 โมงกว่าแล้วนะครับเกือบ4 โมงแล้วนะครับก็คิดว่าจะกลับแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินทางกลับเข้ากรุงเทพอีกนะครับ โอเคนะครับพี่ๆนะถ้าพี่ๆนะชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับอย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับแล้วผมก็ขอขอบคุณทุก subscribe เลยนะครับที่มาเข้ามากด รับชมรับฟังนะครับ ถ้าไง EP หน้านะครับ ว่าเราไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือว่าเรามีอุปกรณ์ตกปลาอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันนะครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาพี่ๆนะไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ ไม่ถึง3โลนะครับ
ไม่ถึง 3 โลเลยนะ ปล่อยทั้งหมด
<laughs> เอาตอนนี้แหละครับ